ได้เลยครับผมมาจากแปลงสคริปต์ F16AM 2025 ความยาวประมาณ 1,200 คำเป็นภาษาไทยพร้อมฮุก 30 วินาทีและ intro ช่อง GearHub ให้ครับ ลองจินตนาการถึงเครื่องบินขับไล่ระดับตำนาน ที่ผ่านการรบมานับไม่ถ้วนแต่กลับได้รับชีวิตใหม่ในปี 2025 ใช่แล้วครับวันนี้เรากำลังพูดถึง F16AM เครื่องบินที่ยังคงสร้างความประทับใจด้วยสมรรถนะ การปรับปรุงใหม่และความคุ้มค่าทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในอากาศยานที่ทรงพลังและน่าจับตามองที่สุดในโลก และที่สำคัญที่สุดวันนี้คุณจะได้รู้ความลับทั้งหมด รวมถึงราคาล่าสุดที่จะทำให้คุณต้องตะลึง เตรียมตัวให้พร้อมเพราะอีกไม่กี่นาทีต่อจากนี้เราจะพาคุณดำดิ่งไปในเรื่องราวของพลัง ความเร็วและเทคโนโลยีล้ำสมัย ขอต้อนรับสู่ GearHub พื้นที่ของคุณสำหรับข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับเครื่องจักรทางทหารและเทคโนโลยีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลก ที่นี่คุณจะได้พบกับรายละเอียดเชิงลึก การเปรียบเทียบที่แท้จริง และการวิเคราะห์ที่เปิดเผยสิ่งที่มหาอำนาจทั่วโลกพยายามซ่อนอยู่เบื้องหลังคลังแสงของพวกเขา กดไลค์กดติดตามและเปิดการแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดทุกวิดีโอใหม่จากเรา F16AM ถือเป็นหนึ่งในเวอร์ชั่นที่สำคัญที่สุดของตระกูล Fighting Falcon เครื่องบินขับไล่หลายภารกิจที่ครองท้องฟ้ามาตั้งแต่ช่วงทศวรรษ 70 และในปี 2025 มันยังคงปฏิบัติหน้าที่ในหลายกองทัพอากาศ รวมถึงกองทัพอากาศไทยที่ยังคงใช้เป็นหัวใจสำคัญขององค์การป้องกันน่านฟ้า แต่สิ่งที่ทำให้มันโดดเด่นคือแม้เวลาจะผ่านไปหลายสิบปีมันก็ยังคงถูกปรับปรุงและอัปเกรดให้พร้อมเผชิญหน้ากับภัยคุกคามยุคใหม่ ไม่ว่าจะเป็นโดรนความเร็วสูงเรดาร์ทันสมัย หรือแม้แต่เครื่องบินขับไล่ล่องหนรุ่นที่ 5 การอัปเกรดสู่มาตรฐาน F16AM ได้นำการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่หลายด้าน ห้องนักบินได้รับการติดตั้งหน้าจอดิจิทัลมัลติฟังก์ชันที่ทันสมัย รองรับการเชื่อมต่อกับระบบสื่อสารและเซ็นเซอร์รุ่นใหม่ เรดาร์ก็ถูกอัปเกรดให้มีระยะตรวจจับไกลขึ้น และสามารถติดตามเป้าหมายหลายเป้าพร้อมกัน สิ่งนี้ทำให้ F16AM มีความสามารถในการตรวจจับและทำลายภัยคุกคามจากระยะไกล ก่อนที่ศัตรูจะรู้ตัวเสียอีก ในด้านอาวุธ F16AM สามารถบรรทุกได้ทั้งอาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่อากาศระยะสั้นและระยะกลาง ระเบิดนำวิถี GPS รวมถึงอาวุธต่อต้านเรือรบสิ่งนี้ทำให้มันเป็นแพลตฟอร์มที่มีความยืดหยุ่นสูง ใช้งานได้ทั้งการป้องกันน่านฟ้าและการโจมตีเชิงยุทธศาสตร์ต่อเป้าหมายบนบกหรือในทะเล ความอเนกประสงค์นี้คือเหตุผลหลักที่ทำให้ F16AM ยังคงมีมูลค่าสูงในปี 2025 ในด้านสมรรถนะเครื่องยนต์ Pratt & Whitney F100 มอบพลังมหาศาลให้ F16AM ทำความเร็วได้มากกว่าแมท 2 และยังคงมีความคล่องตัวสูงสามารถทำการรบแบบหมุนวงแคบและหลบหลีกได้อย่างยอดเยี่ยมทำให้มันยังคงเป็นคู่ต่อสู้ที่อันตรายแม้ต้องเผชิญกับเครื่องบินที่ทันสมัยกว่า แล้วราคาล่ะ ในปี 2025 ราคาของ F16AM ที่ผ่านการปรับปรุงใหม่นั้นแตกต่างกันไปตามชุดการอัปเกรด โดยมีค่าใช้จ่ายอยู่ระหว่าง 25-35 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อหนึ่งลำเมื่อเปรียบเทียบกับเครื่องบินขับไล่รุ่นที่ 5 อย่าง F-35 ที่มีราคามากกว่า 80 ล้านดอลลาร์จะเห็นได้ว่า F16AM เป็นตัวเลือกที่คุ้มค่ามากสำหรับประเทศที่ต้องการกองทัพอากาศที่มีประสิทธิภาพโดยไม่ต้องทุ่มงบประมาณมหาศาล ไม่เพียงแค่ราคาซื้อเท่านั้นที่น่าสนใจ ค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาของ F16AM ยังต่ำกว่ามากเมื่อเทียบกับเครื่องบินรุ่นใหม่ๆ สิ่งนี้ทำให้หลายประเทศสามารถรักษากองกำลังจำนวนมากให้อยู่ในสภาพพร้อมรบได้อย่างต่อเนื่อง ความคุ้มค่าระหว่างราคาและประสิทธิภาพจึงเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้มันยังคงอยู่ในสนามรบมาจนถึงทุกวันนี้ แต่คำถามคือ F16AM จะสู้กับเครื่องบินรุ่นใหม่อย่าง J-20 ของจีนหรือ Su-57 ของรัสเซียได้หรือไม่ คำตอบคือหากบินเดี่ยวๆอาจเสียเปรียบบางด้านแต่หากทำงานร่วมกับระบบป้องกันภัยทางอากาศ เรดาร์ภาคพื้นดิน และเครื่องบินควบคุมทางอากาศ AWACS F16AM ยังคงมีบทบาทสำคัญโดยเฉพาะเมื่อมันสามารถใช้ขีปนาวุธ AIM-120 AMRAAM ที่มีระยะยิงไกลทำให้ได้เปรียบในสถานการณ์ที่ใครยิงก่อนคนนั้นชนะ สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือในปี 2025 กองทัพอากาศไทยกำลังศึกษาการใช้งาน F16AM ร่วมกับโดรนรบเพื่อสร้างรูปแบบการบินผสมผสานโดย F16AM จะทำหน้าที่เป็นศูนย์บัญชาการควบคุมโดรนในการลาดตระเวนและโจมตี ซึ่งนี่คือการปรับตัวเข้าสู่ยุคสงครามสมัยใหม่อย่างแท้จริง นอกจากสมรรถนะแล้ว F16AM ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งการเชื่อมโยงระหว่างอดีตกับอนาคต สำหรับนักบินหลายคนการได้บังคับเครื่องบินตระกูลไฟติ้ง แฟลคอนถือเป็นเหมือนพิธีการก้าวเข้าสู่การเป็นนักรบทางอากาศเต็มตัว มันคือโรงเรียนฝึกฝนทักษะที่ยังคงมีความหมายจนถึงปัจจุบัน อนาคตของ F16AM ยังไม่จบแม้เครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่จะทยอยเข้าประจำการ แต่แฟลคอนยังคงได้รับการบำรุงรักษาและอัปเดตอย่างต่อเนื่องทำให้คาดว่าจะยังคงอยู่ในกองทัพอากาศหลายประเทศไปจนถึงกลางทศวรรษ 30 ลองจินตนาการถึงฝูงบิน F-16AM ของไทยบินเป็นรูปขบวนเหนือท้องฟ้า ความเร็วความแม่นยำและพลังการยิงที่ทรงพลังภาพนี้ไม่ใช่แค่การแสดงพลังทางทหาร แต่ยังเป็นการประกาศชัดเจนต่อโลกว่าแฟลคอนยังคงมีชีวิตมีความสำคัญและเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่มีชื่อเสียงที่สุดในประวัติศาสตร์ สรุปแล้ว F-16AM ในปี 2025 ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินเก่า แต่คือการลงทุนที่ชาญฉลาดสำหรับประเทศที่ต้องการความสมดุลระหว่างเทคโนโลยี สมรรถนะและงบประมาณด้วยราคา 25-35 ล้านดอลลาร์มันคือคู่แข่งที่น่ากลัวในตลาดที่เต็มไปด้วยเครื่องบินรุ่นใหม่ราคาแพงมหาศาล แล้วคุณล่ะคิดว่า F-16AM ยังสู้กับเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ๆได้อยู่ไหม หรือถึงเวลาแล้วที่จะปลดประจำการ แสดงความคิดเห็นไว้ด้านล่างเราอยากรู้ว่าคุณคิดอย่างไรกับตำนานเหล็กบินลำนี้ นี่คืออีกหนึ่งตอนจาก Gear Hub ที่เรานำข้อมูลเชิงลึกที่สุดของเทคโนโลยีทางทหารและการบินมาฝากคุณ ถ้าชอบเนื้อหานี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดการวิเคราะห์ครั้งต่อไป แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้าบินสูงไปด้วยกันกับเรา คุณอยากให้ผมทำเวอร์ชั่นนี้เป็นสคริปต์อ่านต่อเนื่อง ประมาณกี่นาทีเสียงพูดด้วยไหมครับจะได้เหมาะกับการลง YouTube มากขึ้น ได้เลยครับผมมาจากแปลงสคริปต์ F-16AM 2025 ความยาวประมาณ 1,200 คำเป็นภาษาไทยพร้อมฮุก 30 วินาทีและ intro ช่อง GearHub ให้ครับ ลองจินตนาการถึงเครื่องบินขับไล่ระดับตำนาน ที่ผ่านการรบมานับไม่ถ้วนแต่กลับได้รับชีวิตใหม่ในปี 2025 ใช่แล้วครับวันนี้เรากำลังพูดถึง F-16AM เครื่องบินที่ยังคงสร้างความประทับใจด้วยสมรรถนะ การปรับปรุงใหม่และความคุ้มค่าทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในอากาศยานที่ทรงพลังและน่าจับตามองที่สุดในโลก และที่สำคัญที่สุดวันนี้คุณจะได้รู้ความลับทั้งหมด รวมถึงราคาล่าสุดที่จะทำให้คุณต้องตะลึง เตรียมตัวให้พร้อมเพราะอีกไม่กี่นาทีต่อจากนี้เราจะพาคุณดำดิ่งไปในเรื่องราวของพลัง ความเร็วและเทคโนโลยีล้ำสมัย ขอต้อนรับสู่ Gear Hub พื้นที่ของคุณสำหรับข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับเครื่องจักรทางทหารและเทคโนโลยีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลก ที่นี่คุณจะได้พบกับรายละเอียดเชิงลึก การเปรียบเทียบที่แท้จริง และการวิเคราะห์ที่เปิดเผยสิ่งที่มหาอำนาจทั่วโลกพยายามซ่อนอยู่เบื้องหลังคลังแสงของพวกเขา กดไลค์กดติดตามและเปิดการแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดทุกวิดีโอใหม่จากเรา F-16AM ถือเป็นหนึ่งในเวอร์ชั่นที่สำคัญที่สุดของตระกูล Fighting Falcon เครื่องบินขับไล่หลายภารกิจที่ครองท้องฟ้ามาตั้งแต่ช่วงทศวรรษ 70 และในปี 2025 มันยังคงปฏิบัติหน้าที่ในหลายกองทัพอากาศ รวมถึงกองทัพอากาศไทยที่ยังคงใช้เป็นหัวใจสำคัญขององค์การป้องกันน่านฟ้า แต่สิ่งที่ทำให้มันโดดเด่นคือแม้เวลาจะผ่านไปหลายสิบปีมันก็ยังคงถูกปรับปรุงและอัปเกรดให้พร้อมเผชิญหน้ากับภัยคุกคามยุคใหม่ ไม่ว่าจะเป็นโดรนความเร็วสูงเรดาร์ทันสมัยหรือแม้แต่เครื่องบินขับไล่ล่องหนรุ่นที่ 5 การอัปเกรดสู่มาตรฐาน F-16AM ได้นำการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่หลายด้าน ห้องนักบินได้รับการติดตั้งหน้าจอดิจิทัลมัลติฟังก์ชันที่ทันสมัย รองรับ